เอาแล้วผมสวัสดีคุณทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมนะครับ เข้าสู่เกม Morning Tide แปลเป็นไทยเลยคือ ทะเลยามเช้า <laughs> พอมีคำว่าไทยข้างหลังเนี่ยก็ชวนให้นึกถึง Arknights เหมือนกัน เพราะว่า All the sea the sea echoing in the tide <laughs> นี่ก็เป็นเกมผีแบบ สั้นๆนะครับเอ๊ะ อะไรอะเมื่อกี้นี้ ดึงมันขึ้นมา ตัวเกมมีขนาดนี้นิดเดียวมากเลยนะ ผมก็เลยจะเอาต่อจาก เกม ร้านชานมเลยละกันนะครับ โอเคได้ปลามา แล้วผมไปไว้ไหนวะ เฮ้ย อ๋อไป ตักแห้งไว้ ก็เป็นทะเลที่สงบดีนะครับ บรรยากาศยามเช้า ของ อ่าวไทย มันก็จะ look like this อย่างนี้แหละบรโอเค แล้วก็ปลามาห้อยเรื่อยๆใช่ไหม ยังไม่เจอแจ็คพอตใช่ไหม <laughs> เนี่ยน่าจะแจ็คพอตละ <laughs> ปกเกมมันมีเหมือนหน้าคนนะไม่รู้คืออะไร อะไรวะ กระเบนหน้าคน เสียงน่ากลัวจังวะโอ้ คานเย่เวสหรือเปล่า <laughs> หน้าเหมือนคานเย่เวสแล้วทำไมสีแดงอะ ทะเลคลั่งอะ ถังทะเลอะ <laughs> มันมาอีกละ ไอ้ปลาคานเย่เวส เวสเกอร์ ที่ผมเงียบไปเมื่อกี้นี่คือผม ตกใจแล้วก็กลัวในเวลาเดียวกัน เสียงมันหลอนมากเลย ถ้าเราถือไว้นานๆมันจะงับหัวเราปะ โอเค เราก็ตกไปนะครับ มันไม่น่าจะมีอะไรหรอก ถ้ามันมีเดี๋ยวมันก็คงจะบอกเดี๋ยวนี้แหละฮะ ทุกคนดูเสียงมันดิ อ้าว <laughs> อ๋อ นึกว่าเราทิ้งไปแล้ว โอเค ยังตกได้อยู่ จะได้สปีชีส์ตัวไหนอีกทีนี้ โอ้แล้วมันก็ <coughs> อ๋อเราคลิกเฉยๆก็ได้นี่หว่า ผมนึกว่าเราต้องคลิกค้างไว้นะครับ ระหว่างนี้ก็ ฟังเพลงผมรอไปแล้วกันนะครับ I will เฮ้ย ขอค้นหาเนื้อร้องก่อน เพลงของลูเมนใน Ark Knight I am the one the last boat in the ocean try to find the shore to breathe to break in ถามจริง แล้วปลามันไม่มาเลย <laughs> Moonlight find the emptiness in tonight เฮ้ย Only see the wave echoing in the tide โอ้แล้วหลุด ผมว่า ไอ้ตัวนี้ตัว secret แน่เลย มันจับยากจัง น่าจะได้ละรอบนี้ โอ้โห แรกๆก็ปลานะ หลังๆไม่ใช่ปลาละ <laughs> เริ่ม dark fantasy ละ หลังๆ อะไรวะเนี่ย มนุษย์มัจฉาแล้วตัวนี้ ทำไมทะเลเป็นสีแดงอะ เอาแล้วทีนี้ ขออนุญาต ดูสภาพแวดล้อมข้างๆก่อนนะครับ ทำไมมัน เกิดอาเพศได้ขนาดนี้ หรือเราไปตกลูกหลานของเขา <laughs> เฮ้ยอะไรวะนะ โอ้แล้ว จับโคตรยากเลยตัวนี้ เห็นมันดิ้นเบ็ดไหมแชท เฮ้ยแชทอีกละติดมาจากอะไร เห็นมันดิ้นดิ้นดิ้นจากเบ็ดขนาดไหม โอ้โห ล้างเอาไว้ เดี๋ยว ไหนตกใกล้ๆดิ สังเกตดีนะครับ ตรง ซ้ายล่างนี่หน้าเหมือนคนเลยอะ เหมือนคนกำลังกรีดร้องอยู่ โอ้แล้วเมื่อไหร่จะตกได้วะเนี่ย ผมไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นโรคอะไรไม่รู้นะครับเวลาผมมอง อะไรทำนองนี้มันจะหน้าคล้ายๆคนตลอด เห็นไหมครับ โอเค ปลาพูดได้ เนี่ยดู ตาจมูกปาก อันนี้ไม่ขยับดู ทะเลข้าง พูดเหมือนน้ำก๋วยเตี๋ยวเลย เดิน ลูกใครเนี่ย <laughs> ผมตกในลูกใคร สิ่งที่อยู่ใต้ ความลับใต้ทะเลลึกที่ไม่เคยมีใครบอก โอเคครับผมนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Morning Tide นะครับ ไอ้ฉากสุดท้ายที่มันขึ้นเป็นเครดิตสีขาวผมอ่านไม่ทันนะครับ เพราะว่า มันตั้งเวลาไว้นะครับ ถ้าเวลาหมด ตัวข้อความมันจะหายไปเองนะครับ ซึ่งข้อความมันจะ ตีประมาณว่า มันเป็นนิทานของชายคนหนึ่งนะครับ ที่ ภรรยา แป๊บหนึ่ง ขออ่านใหม่ ภรรยานอกใจนะครับ ภรรยานอกใจแล้ว เราก็ ออกมาแล่นเรือนะครับ การแล่นเรือถือเป็นความผิด ความ เศร้าของความรักที่กลายเป็นความเจ็บปวด อันนี้คือบรรทัดแรก แต่บรรทัดที่สองมันก็จะบอกว่า ภรรยาของผมไม่ซื่อสัตย์ ผมเชื่ออย่างนั้น ในเงามืดแห่งความสงสัย ความรักของฉัน หลอกลวง บัดนี้ จงแล่นไปตามการไว้ทุกข์ที่ดำเนินไป เพราะบุตรชาย แห่งผู้ที่มีความหึงหวง มันก็จะพูดไป จริงเหรอ ตอนนี้ล่องเรือไปตามเส้นทางแห่งการไว้ทุกข์ ให้เหยียบเพราะลูกชายสูญเสียความหึงหวง โคตรงงเลยเนื้อเรื่อง <laughs> แต่ผม ต้องให้คนดูตีความเอาเองครับ เพราะผมก็ ไม่ค่อยเข้าใจสิ่งที่มันเล่าสักเท่าไหร่ จะบอกว่า ภรรยานอกใจเหลือไว้ให้แค่ลูกอย่างนี้เหรอ แล้วลูกก็ไม่รู้สึกอะไรอย่างนี้เหรอ นะครับ ก็คงจะตีความได้ประมาณนี้นะครับผม <laughs> ฝากคนดูด้วยนะครับ ผมคาดหวังในตัวคุณอยู่ ผมก็อาจจะตีความได้ไม่ถูกใจสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมได้อังกฤษนิดเดียวเอง <laughs> นะครับ เอ๊ะผมก็นี่ก็เป็นทั้งหมดของ Morning Tide นะครับผม ไว้เจอกันในวิดีโอตัวถัดไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันนะผม สวัสดีครับ